เสียงดังๆไปกับ Countdown Angels LingOrm เป็นไงบ้างทุกคนมีความสุขไหม happy ไหมสวยไหม เฉาจ้านมา เฉาจ้าน
ชาวจ้านมา
แปลว่าเลิศ
อ๋อ
เลิศถามว่าเลิศไหมเมื่อกี้
แบบเหมือนคำว่าเพี้ยวเรียงปะ
เพียวเลี่ยงแปลว่าสวยเพียวเลี่ยงมา
อ๋อ
非常漂亮吗？
谢谢你们Hi
Hello，有冇人聽得明廣東話？哇！新年快樂，好開心喺度可以見到你哋。
对不起，我听不懂
哇，沒關係啦。
是什么？แปลให้หน่อยได้ไหมฮะ
我說很高興在這裡可以看到你們，新年快樂！哇哦！
ชอบมากแปลเป็นจีนกลางด้วยขอแปลเป็นไทยได้ไหมฮะ
อ๋อขอโทษค่ะ ค่ะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ดีใจมากที่มาเจอทุกคนในนี้เลย แล้วก็แฟนๆทางออนไลน์ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
ค่ะ
เย้หลิงหลิงครับ
สวัสดีค่ะ centralwOrld สวัสดีพี่ๆแฟนคลับจากทุกๆด้อมด้วยนะคะ ดีใจมากปีนี้เป็นปีแรกที่พวกเราได้ขึ้นเวทีเขาดาวค่ะ ต้องขอบคุณ centralwOrld ด้วยนะคะ ที่เชิญพวกเรามาค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็สวัสดีคนที่อยู่ในไลฟ์แล้วก็คนที่ดูผ่านช่อง3กับ33ด้วยนะคะ ทั้ง 88 ล้านคน สวัสดีค่ะ
88 ล้านกันไปเลย เยี่ยมมาเอาล่ะ มีเกมสนุกสนุกมาให้เล่นด้วย
ค่ะ
อยากเล่นแล้วค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
准备好了吗？
准备好了，
准备好了
来吧。
แปลว่าพร้อมแล้วมาฮะกล่องมาเลยกล่อง กิจกรรมแรกของเราฮะนั่นก็คือกล่องของขวัญปริศนา นี่ผู้นี้เขาหวานมากนะเขามีกล่องของขวัญให้กันและกันด้วยอุ้ย <laughs> ยังไม่เห็นนะ
นี่ของหนู
นี่ของหนูเหรอเปิดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
โอเคงั้นต้องสลับกันใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะให้เขานะใช่ไหมฮะโอเคเดี๋ยวออมให้หลิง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 ให้ออมแต่ว่าต้องทายสองสาวจ๋าต้องทายว่าเขาให้อะไรเรา
อ่า
เดี๋ยวให้ทุกคนช่วยเดาไปด้วยกันเดี๋ยวให้หลิงหลิงทายก่อนคิดว่าออมให้อะไรอ่ะเดาดูนะมี4 choice ให้ Are you ready?
Yeah.
สี่ choice ครับอุปกรณ์กีฬา หรือเปล่า
อุปกรณ์กีฬาเหรอ
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ ถ้าอันนี้เป็นของหลิงอะเป็นไปได้
อันเนี้ยคือน้องซื้อให้พี่หลิง
โอเคมีอะไรอีกคะ
มีอุปกรณ์กีฬาครับมีเพราะว่าเราชอบเล่นกีฬาใช่ไหมโอเคฟิตตลอดมีสร้อยข้อมือ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ
มีตั๋ว free day พาไปทานข้าว
อันนี้ก็น่าสนใจ
<laughs> เห็นว่าจะมีนัดทานข้าวกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอมากาเสะหรือเปล่า
โอมากาเสะ
ใช่
นี่ไงใช่หรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้นะโอเคแล้วก็มีหมอนสกรีนลายหน้าน้องออม
หมอนลายสกรีนหน้าน้องออม
อันนี้น่ารักมากอ่ะอยากได้แต่ได้เยอะมากเลยได้มาเยอะมากหมอนสกรีนหน้าพี่หลิง
หลิงได้มาเยอะมาก
เป็นหมอนที่แบบสกรีน่ลายหน้าของน้องออมเลย
ใช มีผ้าห่มด้วย
ค่ะ
เอานะโอเคมีสี่ choice นี้ตอบดูครับหลิงหลิงครับ What do you think the answer is? What do you think it's in the box?
I think it's
คิดว่าอะไร
B.
B เหรอสร้อยข้อมือ
It's a สร้อยข้อมือเหรอ
สร้อยข้อมือ
อ๋อเหรอโอเคคิดว่าสร้อยข้อมือไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเรายังไม่เฉลยเรายังไม่เฉลยนะโอเคงั้นมาที่ออมบ้าง ให้เดาว่าหลิงหลิงให้อะไรเรา อ่ะมี choice ให้พร้อมไหมครับเมื่อกี้เหมือนรู้เลยนะเนี่ยผ้าห่มสกรีนลายหน้าพี่หลิงหลิง
อุ้ยอันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะรู้ว่า
ไม่รู้ใช่ไหม
หนูว่าเป็นน้ำหอม
น้ำหอมด้วยคิดว่าเป็นน้ำอ๋อคือพอดีมันมี choice ขึ้นให้แล้วตรงนี้นะฮะ
Yeah
มีผ้าห่มสกรีนลายหน้าพี่หลิงหลิงเพราะว่าเห็นว่าขี้หนาวใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเคมีน้ำหอมมีตุ๊กตาคาปิบาร่า
ใช่ It's me Capybara it's me yeah
ใช่ป่ะฮะ It's you ยัง นอนหลับอะไรขนาดนั้นนะฮะ โดนสตรอเบอรี่ไปกี่ลูกฮะ
หลายลูกไม่รู้ตัว
โดนแกงสุดๆโดนแกงสุดๆแล้วก็มีตั๋ว free day พาไปปีนเขา โอเคอ่ะเมื่อกี้เราตอบแล้วนะออมตอบว่า
น้ำหอม
คิดว่าน้ำหอมนะแล้วเราต้องแลกกล่องกันไหม
ใช่
เราต้องแลกก่อนกันใช่ไหมคะ
โอเค แลกกล่องกันครับ
Happy New Year หลิงหลิงควง
Happy New Year This for you
อ๋อ
and this
มา
谢谢你
โอเค
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ทายเป็นที่เรียบร้อยหลิงหลิงทายว่าสร้อยข้อมือส่วนออมทายว่าน้ำหอมมาดูกันฮะ
น้องออมมันทำไมในนี้อ่ะเป็นของน้องออมหรือเปล่า ของฉันหรอ
ใช่ไหมคืออะไร สรุปคืออะไร
คืออะไรหรอ
คืออะไร
ไอ้สน้ำหอม
น้ำหอมอ๋อ แล้วเราอ่ะ <laughs> คืออะไรฮะสรุปคำตอบคืออะไร
เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะขอเราแจกของขวัญก่อน
<laughs> อ่ะได้แจกของขวัญดูฮะคืออะไรครับ
อ๋อสร้อยข้อมือ
อ้าวงั้นเมื่อกี้ตอบถูกกันหมดเลย
ใช่
น้ำหอมกับสร้อยข้อมือ
ใช่ค่ะ
หนูตอบผิดเพราะหนูตอบสร้อยข้อมือแต่จริงๆเขาให้สร้อยหนูตอบน้ำหอมแต่เขาให้สร้อยข้อมือหนู
ก็คือจริงๆเมื่อกี้เป็นกล่องที่เขาให้มาแล้วแหละ
อ๋อเหรอ
เอาไปว่าไปแบ่งกันแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวแบ่งกัน
รู้สึกไงบ้าง
ยังไงก็ใช้ด้วยกันอยู่แล้ว
จ้าโอเคโอเคเกมแรกผ่านไปปรบมือกับเกมแรกด้วยและของขวัญก็ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมาเราไปกันต่อ Crown Sparkling ต้องการความช่วยเหลือของทุกๆคนด้วย
ยังไงคะ
We need help from everyone here, right? Everyone has their phones. Bring out your phone. Put on the flashlight. เปิดแฟลชกันเลยเป็นทะเลดาว
พี่หลิงหลิงชอบทะเลดาวมาก
มา
ใช
เหร่อ
ใช่
งั้นหลิงออมหลีดเลย
คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ คืออะไรคืออะไร
ไหนอะอยู่ไหนอะ
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
เห็นไม่ทันน่ะ
พี่พีพีปะ
What was that? What was that?
พี่พีพี กับพี่บิวกิน
<laughs>
Mr. Everything.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มี หลิงออมช็อตนี้ไหมฮะมีไหม มีไหม
มีตลอด
อ๋อ มีตลอดทำให้ดูก็ได้
ทำไปแล้วตะกี้เป็นช็อตเด็ด
จะไม่ทัน
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็นด้วย เห็นไหมทันไหม ขออีกทีพี่ช่างภาพบอกขออีกที
หนูให้แค่2 วิ
อ๋อเหรอ2 วิโอเคนับ1 2 3
Happy New Year LingLingkwong
จะถามอยู่พอดีเลยน้ำหอมฉีดตรงไหนก็หอมนะฉีดตรงแก้มมาโดนหอมแก้มใช่ไหมฮะ
อย่าชิดแก้ม
อย่าฉีดแก้มก่อนเหรอ
เดี๋ยวเข้าตา
โอเคมาทะเลดาว
ทะเลดาว
พี่หลิงหลิงชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาฮะเดี๋ยวเล่นทะเลดาวกัน
มา Everyone turn on your flashlight please
มาฮะ Flashlight everyone everyone
and make the sparkling sparkling crowd.
อุ้ยสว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 ย We need everyone's help, okay? Yes. Put on your flashlight. กด flashlight ฮะเปิดไว้ด้วยนะ
Oh, it's so beautiful up here.
เห็นไหมเออสวยมากสวยมาก
It's so good.
เยี่ยมเลย
สวยมาก
เราถ่ายรูปกับช็อตนี้เลยได้ไหม
ได้
ว้าว
ได้ไหมเป็นแบบทะเลดาวโบกซ้ายขวาแล้วก็ได้ถ่ายรูปกันไปด้วย นี่ เชิญครับ
สวยอ่ะ
มา พี่ช่างภาพครับมา
ตรงไหนได้บ้างคะ
ถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว
ตรงไหนได้บ้างคะ
ตรงไหนเนี่ยเลือกได้เลยครับ Pick your spot
ตรงนั้นเหรอ
ได้เลย ได้หมดเลย มาเลยครับพี่ช่างภาพถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันตรงกลางเลยก็ได้นะจะได้สวย
มา เอาสิ
นี่เหรอคะ
ๆได้เลย center เลย
center คือตรงนี้เนาะ
เชิญเลยครับสองสาว มาเลย นี่ท่านผู้บริหารก็เปิดแฟลชด้วยนะฮะขอบพระคุณมากนะฮะร่วมสนุกกันไปครับ
ยืนไหม
This beautiful moment right here. We are just moments away from 2025 เป็นภาพที่สวยมากสวยมากครับ ใครมีแฟลชนะเปิดเลยนะ สวยงามครับ กล้องหลายตัวภาพนิ่งและวิดีโอนะ ภาพนิ่งด้วยครับเชิญเลยภาพนิ่ง Big smile for the camera.
หลิงออมครับ กับ Central Bangkok Countdown 2025 The Original นี่คือ Countdown Angels. Wow, we got our two lovely angels on this very stage at the moment, Linglingkwong and น้องออม น่ารักสุดๆเลยครับ วิดีโอด้วยนะ มา และเดี๋ยว some giveaways ใครอยากได้ของรางวัลของขวัญด้วยนะฮะ จากหลิงออม มาลุ้นกัน เดี๋ยวลุ้นกัน มาครับ อยากชี้แล้วก็ให้พี่เขายิงหรือว่าอยากยิงเอง <laughs> อยากยิงเองเหรอ โอเค go ahead, go ahead. อันนี้รอบนี้เสื้อสองตัว
จริงเหรอ
คนละตัวใช่หลิงหลิงยิง
เดี๋ยวออมบรรจุกระสุนให้ครับพี่
แล้วออมยิง นี่ โอเคฮะ
มีอันเดียวเดี๋ยวสลับกันยิง
สลับกันยิงสลับกันยิง
เดี๋ยวออมบรรจุกระสุนก่อนนะพี่
อ่ะได้เลยฮะ เล็งได้เลยนะ aim ก่อน aim ก่อน ใครอยากได้ชูมือมา ใครอยากได้ชูมือมา
พี่ตะวัน พี่ตะวัน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห太炸了โอ้อย่างเท่เลย โอ้ย สวยมาก Good aim, good shot. โอเค มาต่อที่น้องออมครับ ด้านขวาแล้วด้านซ้ายบ้างไหม หรือตรงกลางว่าไง ลองดูลองดู
โอเคกดสีแดงก่อนแล้วค่อยยิงนะครับ
หลิงหลิง บรรจุยังบรรจุยัง <laughs> มาฮะสนุกกันไป อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ ความพิเศษยังมีอีกมากมาย ใครที่รับชมผ่านทางช่อง 3 กด 33 Stay tuned กันไว้ แล้วเราก้าวเข้าสู่ปี 2025 ไปด้วยกันครับ ตอนนี้อยู่กับเรา Angels หลิงออมน่ารักสุดๆนะฮะ มามอบความสุขให้กับทุกคนบนเวทีแห่งนี้ Central World Bangkok Countdown 2025 on the count of one, two โอ้โห อย่างไวเยี่ยมมาก ขอบคุณครับ
คือมันเร็วมากอ่ะไม่ทันได้ตกใจ
มันเร็ว แล้วเมื่อกี้ขวานเร็วมากด้วยนะ <laughs> เยี่ยมมาก ขอบคุณหลิงออมนะฮะ Thank you so much for your time.
Thank you.
My pleasure.
สนุกไหมทุกคน happy ไหม
开心吗？
开心吗快乐吗
快乐吗？ค่ะ Happy New Year 2025 นะคะ สุขสันต์ปีใหม่ค่ะ แล้วก็新年快乐新年快樂身體健康，開開心心。啊，希望下一年係一個美好嘅一年，ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณครับออมมา
ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ Happy New Year, you guys. I wish that this year is going to be your best year and I love you guys so much. Thank you for coming today. ขอบคุณที่มาหากันวันนี้ แล้วก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่มีแต่ความสุขนะคะ กินอิ่มนอนหลับ มีแต่คนรักนะคะ Happy New Year ค่ะ
ขอบคุณครับ น้องออม ต่อเนื่องเลย